ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะพ่อสารคามเนาะค่ะก็ได้โทรมาด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าฝันดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าฝันดีงวดที่แล้วก็โค้งสุดท้ายพ่อสารคามก็ได้โทรมาแบบนี้ล่ะค่ะว่าฝันดีเนาะค่ะว่าเลือดเต็มมืองวด วันที่ 16 กันยายนนั่นเนาะค่ะพี่น้อง เลขของพ่อสารคามก็เข้าเต็มๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ว่าจิฝันดีขนาดไหนเนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังจากพ่อสารคามเลยค่ะ ว่าจะฝันดีได้ฟันโค้งสุดท้ายให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีจ้าพ่อ
เออสวัสดีแม่พ้อง
ค่ะ เข้าโค้งสุดท้ายแล้วแม่นบ่พ่อ
เออเรื่องโค้งสุดท้ายละบัดนี้แม่พ้องฝันดีกันจังว่า
ฝันดีบ่พ่อ
เออ เขาอีกอยู่หรอก
ค่ะ
นั่นเมื่อคืนวันก่อนวันพระหรือไม่วัน
โอ้ฝันก่อนวันพระบ่
เออเอาเลขไอ้ไปซื้อเลขไว้บัดนี้เลยมาเสี่ยงอ่ะนะ
จ้า
ฝันว่าเขามาเอิ้นไปเอาเนี่ยเขาขาคุ้ยไงแม่พ้อง
โอ้ฝันว่าเอิ้นไปเอาเนื้อแต่ว่าเป็นเนื้อควายบ่พ่อ
เออเขาขาคุ้ยไปพอไงไปเอาเนี่ยเขาขาคุ้ยได้กันเออเดี๋ยวพอไงนุ่งเสียคนที่ไปเอาน้ำดอกบัดนี้พอก็เลยไปน้ำเขาได้บัด
จ้า
ไปเอาเนี่ยมาบัดนี้เขาเอาใส่ในถุงให้
จ้า
เอามาหอดบ้านแล้วบัดนี้เอามาแล้วมาหอดบ้านมาเทใส่กระด้ง
จ้า
จากถุงโอ้ยเนี่ยก้อนบางไงแดงจึ้งครึ่งอยู่แม่
โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นเลข
มือเลยแม่
บ่แม่นเลขในชุดนี้ที่เขาอีกบ่พ่อ
แต่ตั้งว่าแล้วบัดนี้คนกับมาบ้านหลายหลายเลยแต่ว่ามาหยังบัดนี้ให้หมู่น้องอยู่เฮียนนี่ล่ะเอาล่ะเฮ็ดสู้เพิ่นกินก็ได้ปาดผู้ฟักกับฟักผู้ซอยกับซอยน่ะแม่พ้อง
ค่ะ
ซอยแล้วบัดก็เอาเอิ้นเพิ่นมากินลาว่ากันหาออกมากิน เขาได้มาเอิ้นพ่อใหญ่พ่อใหญ่อันไปกินข้าวนำกันเออพ่อใหญ่ล้างมือก็ลาเลียดแปดมือพ่อใหญ่ทั้งสองมือนี่ซั่นดอก
ค่ะ
พอล้างมือแล้วมากินข้าวเขากินข้าวอิ่มแล้วบัดนี้โดนถือมานั่งอยู่บัดนี้มีคนผู้หนึงเอาข้าวต้มไม่พอกินอีกไหมล่ะ
จ้าข้าวต้ม
เออข้าวต้มมัดข้าวต้มเป็นโคตรนั่นแหละแต่ว่าโคตรซ้ำข้อมือนี่ล่ะ
โอ้
มันเออเขามัดใส่หาอันนี่ไหมล่ะเป็นโคตรนึงอะน่ะ
จ้าอ๋ออ๋ออ๋อจ้าค่ะ
เออเอาตอกมัดบัดนี้พอเขามือกำเอาเลยมือข้างหนึงกำเอาปอกกินกินข้าวต้มคำละอันคำละกีบคำละ
จ้าแสดงว่าเลขเขาแล้วพ่อ
เออบัดนี้โคตรนึงอีกพอก็เลยเอาเสียงไว้แต่ได้ย่านมันย่านเขาเอาน่ะนะ
จ้า
พอเอาเสียงไว้มานั่งทับไว้แต่นี่เอาขาทับไว้
จ้า
พอว่าเลขเขาอีกแล้วล่ะนี่แม่ข้อง
จ้า พ่อมักตัวใดนี่โค้งสุดท้ายนี่พ่อมักตัวใดที่สุดพ่อ
นี่ละเขา นี่แม่ข้องที่พ่อเน้นให้นั่นแต่ว่าโตพ่อมั่งน่ะก็คือหาเก้าเด้อตัวหนึ่งเด้อ
จ้า
59แล้วก็50กับ90นี่ล่ะ
โอ้เนาะโค้งสุดท้ายเดี๋ยวคองเขียนไว้ก่อน
เออ
59เนาะพ่อ
59กับ50 90อีกนี่ล่ะ
59แล้วก็50เนาะพ่อ
เออ ก็ยังว่ามือข้างนึงได้ กำข้าวต้มไว้ยังว่า
แล้วก็ 90
กำข้าวต้มไว้มีข้าวต้มอยู่หากีบน่ะพอกิน จนอิ่มแล้วกินข้าวแล้ว
ค่ะ ค่ะ กินจนอิ่มพุ่นละติพ่อ
เออเขาอีกละแม่ข้องเขาอยู่ในนี่ละ
ค่ะเขาอยู่ในเลขนี่ล่ะพ่องวดที่แล้วมันก็เข้าเนาะพ่อ
เออจังหวะนั่นล่ะ
จ้ะพ่อฝันดีโค้งสุดท้ายเลขเข้าตลอดได้ล่ะพ่อ
เออบัดนี้ เอาไปให้อันผู้ป้าเพิ่นเทียงผู้เพิ่นขายปิ้งไก่นี่บอกกันนะ
จ้า
เพิ่นก็ฝันได้บัดนี้เพิ่นแก้ความฝันให้ฟังว่าหนึ่งนั่น
จ้า
เพิ่นก็ว่า มีคนใส่สุดคือเทวดานี่ล่ะ คือเขาว่าแทกหน้าคนนั่นไงแม่ข้อง
จ้าจ้าจ้า
ใส่สุดสีขาวๆใส่ไอ้กระโจมจังซั่นล่ะแหลมๆเพิ่นว่า
จ้า
มาเพิ่นก็ว่าโอ้จักว่ากินนี่หยังแน่จักว่าผู้ที่หนึ่งที่สองที่สามผู้ที่สี่ผู้ที่ ใส่กระโจมมากันเพิ่นว่า
จ้า โอ้ย
ฝันดีก็เพิ่นฝันว่าได้กุ้งนำมาละเพิ่นได้กุ้งบักหลายเขาอยู่ในถุงเพิ่นน่ะเนี่ย
กุ้งบ่พ่อ
เออเพิ่นว่าเขา อันกุ้งมาอยู่ผาแลเพิ่นเอาใส่ถุงมาแม่
จ้า เราเพิ่นตีเลขตัวใดแล้วพ่อจังซั่นเก้าหยัง
เพิ่นว่าเอามาแม่ละ 90ของเฮามี90 91นั่นเด้แม่พ่อ
จ้าเอา91พร้อมเนาะพ่อเนาะเพราะว่า
โอ้ นั่นล่ะ
โค้งสุดท้ายเอา91พร้อมเลย
เออเพราะว่าลุงเพิ่นฝันได้จังซั่นดอกกับป้าเพิ่นว่าโอ้
จ้า
เลขเขาอีกแล้วล่ะนะเขาทั้งบนทั้งล่างแท้ล่ะเพิ่นว่า
จ้า
ฝันดีปานนี้ก็
ค่ะ
นี่ล่ะจังว่ามาบอก
เอาไว้เน้นสี่หางเลยพ่อ
นะ
<laughs> เน้นไว้สี่หางเลยว่าดอก มี 59
เออแต่ว่าหกหางนี่ล่ะเออหกหางที่พ่อขีดไว้ที่ว่าบอกนี่ล่ะซุมนี่ล่ะแม่ของเขาแท้ล่ะ
จ้า จ้า จ้า
นี่ล่ะมันก็ความฝันก็มาเขาเนาะเขาต้มหากีบเมื่อก็เป็นหาพอยันหาศูนย์นี่ล่ะ
จ้า
หาเก้า
ค่ะเพราะว่ามันเป็นมัดไว้เนาะพ่อเนาะ
เออเขามัดไว้แม่
50 59
โอ้ยเขาต้มมันยังมันก็เลยเป็นโคนน้ำเดี๋ยวมดระบบอยู่แม่
จ้า
เออนี่หากีบแบบพอเคยกินแบบนี้ญาติเขาเอาอีกเอาทับไว้ขาเจ้าของอีกแม่เอาเสียงไว้แม่
จ้าพ่อ
เออนั่นล่ะ
ว่าเนื้อก้อนแดงจึ้งครึ่งนี่น่ะของว่า
เออเอาใส่เทใส่กระด้งแม่คองอะเป็นก้อนโอ้ยเนี่ยแดงนี่คือเนี่ยงามคักแม่
จ้ะ
ล่ะ
พ่อฝันอันก่อนคืนวันพระหรือว่าหลังวันพระพ่อ
ไอ้ที่พ่อเลขชุดนี่พ่อไปซื้อแล้วพ่อเอามาเสี่ยงน่ะแม่
ก่อนวันพระบ่คือจังได
เออวันพระเลยแม่คอง
โอ้ฝันก่อนวันพระแม่นบ่
เออพอไปซื้อมาแล้วก็เลยเอาเสี่ยงไว้น่ะนะ
จ้ะ
เอาเสี่ยงไปหาพระซื้อมาละ12ตัวเนี่ยละพอไปซื้อมา
จ้ะหรือว่าฝันคืนวันพระเลยคือพ่อจังไดก็
อันก่อนวันพระเนี่ยแม่คองมือ
โอ้ค่ะ
นั่นล่ะพ่อสมมุติว่าไปซื้อมาจังมือ7ค่ำเนาะสิแม่นบ่ล่ะ
จ้า
บัดนี้มือ8ค่ำนั่นมาฝันนั่นนะ
จ้า
เลขมาแล้ว
จ้า
นี่ล่ะก็พ่อก็ซุ่มที่พ่อขีดไว้6ตัวพ่อก็ไปซื้อไว้ทีหลายๆบาทอยู่นั่นล่ะ
จ้าพ่อ
ตัวละ300 400นั่นล่ะ
<laughs> จ้า
เออบัดนี้โตที่ว่าพ่อบ่เน้นไว้พ่อก็ไปซื้อไว้อยู่ตัวละ100 200อยู่
จ้าพ่อ
เออนั่นล่ะก็เลยมาฝันกันนี่นั่นล่ะ
จ้าเลยมาฝันดีแม่นบ่พ่อ
เออมาฝันแต่ว่านี่ล่ะอันเมื่อคืนนี่ก็มาฝันนี่ล่ะมาฝันว่าเขาข้าวต้มไม่กินนี่ล่ะ
จ้า
เอาข้าวต้มไม่กินนั่นน่ะล่ะว่าข้าวต้มไม่ยังคือเฮ็ดงามเฮ็ดกันดอกกันมันหากีบเนี่ยโคตร
จ้า
เอาตอกมัดเนี่ย
จ้า
มัดก็บ่ยาวดอกอันสั้นๆกินนั่นกีบละครับมันล่ะเนี่ย
จ้า
นั่นล่ะ
ข้าวต้มติข้าวต้มมัดข้าวต้มโคนติพ่อ
เออเอาใส่กินกีบละคำกีบละคำคือแซ่บแท้แต่ขนาดผมกินข้าวมากินกันดอก
เลขเข้าแล้วล่ะพ่อเลขเข้าแล้วล่ะ
ว่าจังซั่นล่ะแม่ฟ้องคันฝันว่าเรียกแตกก็ไปกินข้าวนี่ว่ามันสิถืออีกอยู่หั่นล่ะ
จ้าเพราะว่าเนื้อก็แดงนั่นอยู่เนาะอันที่พ่อว่านี่เป็นเนื้อควายหั่นน่ะพ่อ
เออนั่นล่ะแม่ฟ้อง
จ้าว่าเนื้อควายก้อนแดงค่ะ
นั่นล่ะแต่ว่าอันอยากถามแน่เลขข้างบนตัวใดแน่มันดังแม่ฟ้อง
โอ้ยก็คือกันนั่นล่ะพ่อได้มาตัวเดียวกันนั่นล่ะ <laughs> แบบเดียวกันเลยล่ะพ่อบ่ไกลกันดอกไกลๆกันนี่ล่ะจ้า
บอก FC โลดแม่ฟ้องเอ้ย
จ้า
ฝันว่าเรียกคืออยู่จังซี่ก็ได้กินข้าวแต่ว่ามันเข้าอีก
จ้ากับได้เนื้อนี่เนาะพ่อเนาะ
เออครับไอ้เนี่ยเรียกเนี่ยเรียกกันมาถือมือพ่อนี่นะ
โอ้เลือดเนื้ออันไอ้เลือดมาถูกมืออีกแม่นบ่พ่องวดเนี่ย
ถือทั้งสองข้างพ่อเป็นล่างว่าเขาเอิ้นไม่กินข้าวยังว่าเห็น
โอ้
ล่ะ
จ้า
นั่นล่ะ
เลขเข้าแน่นอนล่ะพ่อ
เออเข้าอีกแล้วล่ะซั่นดอก
ค่ะ จ้าพ่อ
ฝันแบบเดียวกับนี่ล่ะ
จ้า
นั่นล่ะซื้อเบิ่งโลดเด้อแม่ฟ้องเด้อ
จ้าพ่อ จ้า
แต่ว่าพ่อก็ซื้อไว้บ่กลับจักตัวดอก
จ้าจ้าพ่อจ้า
ว่ามันก็บ่กลับ
จ้า
เพราะว่าเป็นคนมักแต่มันเสียงมันหลายเนาะ
ตรงๆเลยแม่นบ่ จ้าตรงๆเลยเนาะพ่อ
เออนั่นล่ะตรงเลยนะเพราะ
ตรงๆไม่ต้องกลับเนาะ
เป็นได้ก็เป็น
จ้า
คันมากลับบอกเอฟซีกลับไปนั่นแน่ยับประมาท
จ้า บอก FC กลับเนาะแต่ว่าพ่อเพิ่นบ่กลับเนาะพ่อ พ่อบ่กลับ
พอมากลับจะมาดอก
จ้า
แล้วก็มันก็ออกตัวกลับได้เนาะ
จ้าแต่ FC ก็อันกลับไว้ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ตัวกลับก็กลับไว้หน่อยเพราะได้ทุนคืน
จ้า
มันโดนๆมันมีเทียนหนึ่งเลยงวดที่ว่าพอให้35เดี๋ยวมาออก53มันเด้กลับไปนั่นแน่สะดอก
จ้า
นี่นั่นล่ะ
จ้าพ่อ
อาจังสันเด้อก้อนเด้อ
จ้าก็ขอขอบคุณพ่อหลายๆเนาะค่ะที่โทรมาโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ แบ่งปันแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะพ่อเนาะก็ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อพ่อวันที่1นี่ขอให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่หลายๆจ้า
ก็จะบอก FC นำถืออีกที่ดอกงวดนี่ขั้นฝันนั่นสิ
ค่ะพ่อ
โชคให้มานทุกคนนั่นล่ะ
ค่ะ
FC ก็ได้ขึ้นแม่คล้องนั่นล่ะ
ค่ะพ่อค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่คล้อง
ค่ะค่ะ ค่ะเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็พ่อสารคามเนาะค่ะก็ได้โทรมาแบบด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะบอกว่าฝันดีเนาะค่ะพี่น้องโทรมาโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เลขอันนี้ที่พ่อให้มาตั้งแต่ ต่องวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขหลักเนาะค่ะ5 6 7 8เนาะค่ะ9012เนาะค่ะเลขไม่มาด้วยกันเนาะค่ะล่างไม่มาด้วยกัน3กับ4บนไม่มาด้วยกัน1กับ2เนาะค่ะวิ่งบนล่างเนาะค่ะ5กับ7เนาะค่ะกระเด็น5กับ7เด้อค่ะพี่น้องจับคู่เนาะค่ะ71 72 76เนาะค่ะ59เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็50 51เนาะค่ะ90 91 97เนาะค่ะ69 60 65เนาะค่ะ3ตัวให้มา5ชุดเนาะค่ะ371 372 376 150เนาะค่ะเด่นที่371 150เนาะค่ะ ตัวเด่นที่พ่อวงให้เนาะค่ะของพ่อสารคามวงให้เนาะค่ะ59เนาะค่ะตัวลงมากับ72 76 50 90 91เนาะค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องในโค้งสุดท้ายพ่อได้เน้นให้เนาะค่ะ59 50 90 91เนาะค่ะพ่อก็ได้โทรมาเล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องพ่อฝันแบบนี้ หวยเข่าตลอดเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่ก็เข่าเนาะค่ะของพ่อสารคามเนาะค่ะพี่น้องงวดก่อนนั่นวันที่1กันยายนกับเขาเนาะค่ะ16กันยากับเขาเนาะค่ะพี่น้องเขาเต็มๆแอดก็ได้โทรเอาโค้งสุดท้ายฝากตอนพี่น้อง FC อยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะที่พ่อฝันนี้เราโทรมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวเน้นก็คือ59 50 90 91เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ